สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ Yok KenOppa นะคะ วันนี้หยกก็จะมารีวิวกระเป๋านะคะจากประเทศเกาหลีใต้ค่ะที่ฮอตฮิตกันมากๆนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ carlyn ค่ะ กระเป๋า carlyn Soft M นะคะ นี่น้องจะมีจุดเด่นตรงความแบบนุ่มนิ่มของน้องนั่นเองค่ะทุกคน หน้าตาเป็นแบบนี้เลย เขาจะมีหลายรุ่นนะคะ แต่รุ่นนี้คือรุ่น Soft M ก็จะสไตล์ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ กลางๆประมาณนี้เนาะ ที่มีก็คือตอนนี้มีสีม่วงนะคะ สีดำค่ะ สีชมพูค่ะ น่ารักมากชมพูนมๆ นี่แล้วก็สีเบจนะคะ สีสีด้วยกันค่ะ นี่เลย นี่เดี๋ยวให้ดู detail ของน้องนะคะ สีดำนี่แบบแอบดูสวยมากนะคะ นี่เขาจะมีตรงนี้สแตมป์ carlyn นะคะ เป็นแบบซิปรูดนี่ค่ะ แล้วก็ข้างในก็จะมี นี่เลยกระเป๋าผ้านะคะของแบรนด์ carlyn เขานะคะ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรคะเนี่ยค่ะ เป็นแบบสแตมป์มาด้วย ใบของเขา ภายในนะคะ ก็จะมีป้ายตรงนี้ ติดแบรนด์ carlyn นะคะ Comfort Timeless ค่ะ แล้วก็มีข้างในเป็น ซิป ช่องอีกหนึ่งช่องนะคะ นี่ ส่วนข้างนอกนะคะ ก็จะมีข้างๆค่ะ เป็นซิปข้างได้ด้วยนะคะ นี่ มันจะหลบอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นจุดเด่นของกระเป๋าแบรนด์นี้เลยนะคะ นี่เลย ไว้ใส่อะไรก็ได้กระจุกกระจิก นี่เอามือใส่เข้าไปได้เยอะอีกนะเนี่ย ประมาณนี้เลย นี่เลยค่ะ ใส่มือถือก็ได้นะคะ นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ป้ายห้อยของเขาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ราคานะคะ ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะ นี่เดี๋ยวสะพาย มันก็จะออกประมาณนี้เลย น่ารักพอดี สีดำนะคะ แล้วก็ สีม่วง พอสะพายก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ สีเบจนะคะ ประมาณนี้เลย คือพอมันแบบเบาอย่างเงี้ย ทุกคนก็อยากจะใช้นะคะ แล้วฮิตมากตอนนี้นะคะ นี่สีชมพู เข้ากับชุดมากเลย ประมาณนี้เลย สวยงามน่ารักมาก แล้วเขาก็มีนี่เลยค่ะ เป็น accessory ของเขานะคะ น่ารักมากเป็นลายนี้ เดี๋ยวลองแกะให้ดูนะคะ ตอนนี้คือเดือนมกรานะคะ ปลายเดือนมกราเอง แต่ว่าของเขาเนี่ยคือเหมือนกับโซเอาอะในช็อปก็คือไม่มีแล้วนะคะ นี่น้องน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ก็เป็นแบบไว้แบบห้อยห้อยติดห้อยคู่กันนะคะ นี่สีม่วงก็จะดูแบบเข้ากันมาก ประมาณนี้เลย น่ารักมาก นี่ค่ะ แบรนด์ carlyn กระเป๋าจากประเทศเกาหลีใต้ค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้มารีวิวเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ที่กระเป๋าแบรนด์นี้ฮิตมากๆนะคะ เป็นเพราะว่าน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเขาใส่นั่นเองค่ะ เขาสะพาย แต่ว่าอันนั้นเป็นรุ่นไซส์ L นะคะ ตอนนี้ไซส์ L ก็คือขาดตลาดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราก็มาที่ไซส์ M กันต่อนั่นเองค่ะ นี่ ก็ที่เกาหลีถ้าใครไปเกาหลีนะคะ ก็ไปหาซื้อได้นะคะที่ช็อป carlyn ค่ะ แต่ตอนนี้ในไทยก็ราคาแบบ pre-order ก็แรงอยู่นะคะ ประมาณใบละ 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทเลยค่ะ นี่เลย